สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Flyff เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ ไม่รู้ว่าซื้อยาตรงไหน ซื้อลูกธนูตรงไหนนะครับ แล้วก็ยา HP ซื้อตรงไหนนะครับ MP นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่จุดแรกที่เราเข้าเกมมาเลยนะครับ เรา สร้างตัวมานะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะเกิดมาอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าเมืองแฟริสนั่นเองนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ละ map มันจะมี item ขายเหมือนกันนะครับ แทบจะทุก map เลยนะครับ จะมีต่างกันแค่นิดหน่อยนะครับ แค่ไม่กี่ map นะครับ โอเค มาดูก่อนอื่นเลยนะครับ กดตัว M ขึ้นมานะครับ เปิดแผนที่ นะครับ ในแผนที่เขาจะมีบอกอยู่นะครับ ว่าตรงจุดไหนเป็นอะไรยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคนที่เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้หรอกว่ามันคือจุดอะไรยังไงนะครับ เราก็ดูนะครับตรงเครื่องหมายนะครับ มันจะมีรูปยาอยู่เนี่ยครับ ลูกธนูกับยา ตรงนี้ก็คือขายยา MP กับลูกธนู แล้วก็ใบโปสเตอร์สำหรับ อาชีพลิงกับบิวนะครับ อาชีพลิงกับบิวนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีรูป อาหารอยู่นะครับเขาจะเขียนว่า Food Store ตรงนี้จะเป็นยาเพิ่ม HP นะครับ ตรงนี้นะครับด้านขวา แล้วก็ตรงนี้นะครับ Magic นะครับ Store ตรงนี้จะเป็น ไอร้านค้าที่ขายของอาชีพ Magic นะครับ แล้วก็จะมีใบวาร์ปขายที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูในแผนที่นะครับ ก็จะมีบอกอยู่อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปให้ดูกันดีกว่านะครับ ร้านจริงๆว่าอยู่ตรงไหน โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อ อาวุธ ธรรมดาก่อนนะครับ เวล1เผื่อใครอยากดูนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็วิ่งตรงเข้ามาในเมืองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเริ่มที่หน้าคลังนะครับ วิ่งตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้จะสั้นๆนะ สอนแบบสั้นๆ วิ่งตรงมาเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นคลังนะครับ ก็มีคลังเก็บของอยู่ก็กดคุยเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะ ก็จะเป็นคลังเก็บของ ถ้ามีกิลก็จะมีคลังกิลแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตู้จดหมายนะครับ ไว้รับส่งจดหมายนะครับ ง่ายๆ แล้วก็บัฟ NPC ตรงนี้ นะครับ ก็กดรับได้เลย หลังจากนั้นก็วิ่งมาทางขวา ตรงนี้จะเป็น ช่างตีเหล็ก ก็จะมีอัปเกรดอุปกรณ์ซื้อ ไอเทมต่างๆนะครับ จะมีใบปลุกไอเทมนะครับ แล้วใบปลุกสัตว์ตรงนี้ แล้วก็โล่ธรรมดากับชุดธรรมดานะครับ นี่ครับ เป็นชุดแต่ละอาชีพนะครับ Mercenary Assist Acrobat Level ตรงนี้สูงสุดจะเป็น 15 นะครับ เมืองต่อไปก็จะเป็น 30 45 อะไรก็ตามเมืองนะครับ ยิ่งเวลสูงมันก็จะเป็น แต่ละเมืองนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็น Weapon นะครับ ก็คืออาวุธนะครับ ทุกอาชีพเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อาชีพของคลาสแรกนะครับ Vagabond นะครับ ตรงนี้ เป็นดาบ ชุดธรรมดา แล้วก็โล่ธรรมดานะครับ โอเค ตรงนี้ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไปต่อ ต่อมาร้านค้าที่เราจะซื้อลูกธนูนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ดูใน map นะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ ตรงนี้เห็นว่าจะมีรูปยากับรูปธนูอยู่ ก็กดคุยได้เลยนะครับ General Louis ตัวนี้ กดคุยปุ๊บ ก็จะมีตรงนี้ใบโปสเตอร์สำหรับลิง Master แล้วก็ของ Bill Poster นะครับ ซึ่งถ้าไม่ใช้ใบพวกนี้นะครับ skill ของคลาส2มันจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องซื้อไปใส่ด้วยนะครับ แล้วก็ Magic Tool ตรงนี้จะเป็นยา FP กับ MP นะครับโอเค แล้วก็ Arrow ตรงนี้ก็จะเป็นลูกธนูนะครับ ตรงนี้ก็ต้องซื้อไปใส่นะครับสำหรับคนที่เล่นนักธนู ถ้าไม่ใส่ลูกธนูมันจะยิงไม่ออกนะครับ โอเค ราคาก็ถูกๆนะ ลูกธนูอันละบาทนะอันละ1เพนย่านะครับ ถูกๆ จากนั้นวิ่งเลยมานะครับ วิ่งเลยมา ข้ามสะพานไปนะตรงนี้ พาไปซื้อยา HP นะครับ ผมบอกแล้วนะครับ ทุกเมืองมันจะเหมือนกันนะครับ ดูชื่อ NPC ดีๆ นี่ครับ ตรงนี้ครับ จะเป็น food นะครับ วงเล็บด้วย food นะครับ ก็คืออาหาร ตรงนี้จะเป็นยา HP ครับ กดซื้อก็จะเป็นยา HP แบบนี้เลยนะครับ ตามขั้นตามเลเวลที่เราอยากซื้อเลยนะครับ สูงสุดก็จะเป็น HP 975 HP นะครับ กดทีนึงนะครับ ราคา 299 เพนยา ก็ถูกๆเนาะ ไม่แพงมาก แต่ว่าช่วงเริ่มเล่นใหม่เนี่ย อาจจะยังไม่ต้องซื้อยาดาวก็ได้นะครับ ซื้อยาพวกยานม ยาคุกกี้ธรรมดาก่อนก็ได้นะครับ อันเล็กๆ ไอ้ที่มันบวกน้อยๆนะครับ พวกนี้นะครับ ราคามันก็จะถูกด้วยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ยานะครับ ต่อไปเป็นใบวาร์ป ใบวาร์ปจะมีเมืองดากอน เซมอนนิ่ง แฟริส แล้วก็บิงทาวนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็น magic นะครับ วงเล็บข้างบน magic เห็นปะก็จะมีอาวุธของสาย mage นะครับ แล้วก็ staff ตรงนี้ แล้วก็นี่ครับชุดนี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ที่ผมบอกนะครับใบวาร์ปจะมีเมืองเซมอนิงนะครับดากอนนะครับเซมอนิงคือเมือง2ดากอนคือเมือง3นะครับ แล้วก็แฟริสนะครับอยู่อันแรกเป็นเมือง1นะครับ ส่วนบิงทาวเนี่ยทาวบิงวิงเนี่ยครับ คือใบวาร์ปกับเมืองที่ใกล้ที่สุดนะครับ ใบวาร์ปกับเมืองที่ใกล้ที่สุดนะครับ สมมุติเราอยู่ดากอนเรากดใบนี้มันก็จะกลับไปที่ดากอนนะครับ อยู่แฟริสมันก็จะกลับมาที่แฟริสนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเค แล้วก็มี NPC ไหนอีกที่แบบแนะนำผู้เล่นใหม่ ก็จะมีตัวนี้นะครับ Quest Office ตัวนี้ สามารถมารับ quest ได้เลยนะครับ เขาก็จะมีบอกนะครับให้ทำอะไรบ้าง แล้วกดรับไปนะครับ มันก็จะมีบอกว่าไปตีมอนเก็บอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ตีเก็บไปตามครบจำนวนแล้วก็มาส่งแค่นั้นเองนะครับ quest จะมีทุกเมืองนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก เรื่อง NPC ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครมีคำถามสงสัยอะไรยังไงนะครับ ก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ